กอเอ้กอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายข้านาขอคนขึงขังขอ้อระคังข้างฟ้างูงูใจกล้าจอดจาใช้ดีช่อชิงตีดังชอ่อช้างวิ่งหนี้่อโซ่ล่าพีชอเเชิด ข้าวทานเข้ามาดองเ้านางวันทนหน้าขาวข้าผู้เท่าเดินย่ำนอนนิ่ไม่มองต้อเด็งต้องิมนตต้อเตาล้างตรงข้าุงแวทคนข้าทหารอดทนพ้าททงคนนิยมนอนหนูฟควักควายบ่ไบไม้ทักทมอ All oh, I need.